ตอนขับก็ไม่รู้เรื่อง โยก เจ้าของขัดนี่ไม่ต้องใช้แปรง ทูอย่างเดียว แจ็คไม่ออกหรอ
ถูให้มันออกไปไอ้คราบดำๆตรงไหนก็ถูออกนิดนึงเลย ทำไมมันจะไม่ออกอ่ะ มันจะเก่งกว่าคนหรือไง
ฮะ
มันจะเก่งกว่าคนเหรอ
<laughs>
คนยังเก่งเลยทุกวันนี้
รอเปลี่ยนอย่างเดียวเหรอ รอเปลี่ยนอย่างเดียวเหรอ
มันใกล้ พูดแล้วขึ้นเออ ตายเถอะ
ใส่ขอบแต่งมานี่ไม่กล้าล้างเลย
ทำไมโทษโทษ
เดี๋ยวสนิมมันออก
ไม่หรอกนั่นของเขานั่นเป็นกี่ปีนะปีกว่า รถไม่เคยล้างอ่ะมันสนิมกิน
จอดไว้นานแล้วเนาะ
ดูเวฟ เล่น ทำไมมันได้ ทำไมมันได้ ทำไมมันได้
ของแต่งมา
น้ำไม่เข้า
ฮะ
น้ำไม่เข้าไปข้างในแล้ว
ไม่เข้าน้อย ไหนรีวิวใหม่สิ
เนี่ย
สามารถหมุนได้ตลอด
เนี่ย ไอ้ตายเถอะ
ยกดูดิ
ไอ้ตายเถอะรบิน
ยกลองยกออกดิ ห้าม อะไรวะมันที่ใส่อะไรน้ำมันเครื่อง
ใช่มันเครื่อง มีไม่นานนะ
นี่ ทำไมจะไม่มี โอ้เบ๊ะ
เอานั่นพันเทปพันเกลือพันนั่น
นานแล้ว
ช่างเขาสุดยอด
ช่างหัวมัน
ช่างทำสุดยอด เป็นบางวันนะเหรอ
นานๆทีได้เอางัดออกมาล้าง
ลูกหมูมาตอนลูกหมูมา ตอนลูกหมูมา
เอามาทำไม
เนี่ยขัดเลยเนี่ย
หวาเกิน
นี่
ไม่เอาเดี๋ยวสนิมมันออก
เอาก็นั่นแหละขัดให้มันเป็นเลนไปสิ ให้มันเป็นเนื้อเหล็กขึ้น
ไม่เอาไม่เอา อุตส่าห์ ทำมาตั้งเยอะ
เฮ้ยทำยังไงสนิมโจงหมดแล้ว
แม่ต้องซื้อมาไม่แพงหรอกแพงไอ้ตรงนี้แหละ แพงไอ้แต่ง
แพงแค่นี้
โอ้คันนี้ซื้อมามือหนึ่งแพง40 ปีที่แล้ว เริ่มอาบน้ำแล้วใกล้เสร็จแล้ว
เหลืออีกรอบหนึ่ง
ฮะ
เหลืออีกรอบหนึ่ง
ล้างตรงไหนอีกมันไม่มีที่ให้ล้างเลย
ล้อยังไม่ได้ล้างเลย ล้างแค่ตัวมัน
เพื่อผู้ชายถึงล้างเราเลยจ้า
เห็นแล้วขัดตายจริงๆเลยเดี๋ยวได้ไปลากลูกหมูมาขัดเลยนี่เลย
ฮะ
เห็นแล้วขัดตายจริงๆขัด
ขัดหรือตัด
เนี่ย วันนี้มันไม่ได้เลย
ไหน
นี่
อ๋อไอ้นั่นคราบน้ำมันเครื่องมั้ง
ใช่ ทำแล้วสู้ เอาให้หมดล้างแล้ว นี่มีแต่มันทั้งนั้นเลย